สวัสดีจ้า ช่องบ้านสวนลุงมนนะจ๊ะวันนี้พามาดูการทำงานของเรานะจ๊ะใน ทางวันวันนี้เพิ่งมีเวลาถ่ายวิดีโอ ลุงมนกำลังนั่งชั่งลวด ลวดก็จะเป็นขดแบบนี้นะจ๊ะเนี่ย วันนี้สินค้าเขามาส่ง แล้วก็ทำการจัดสต็อกนะจ๊ะ นี่จ้ะสต็อกที่เราจัด บริเวณฝั่งนี้นะจ๊ะ คืออันไหนที่มันว่างเราก็ต้องจัดให้เต็มเนาะแล้วก็มาเช็คสินค้า ว่าตัวไหนมันขาดแล้วก็ทำการสั่ง อันนี้นะจ๊ะก็ จะพาดูบรรยากาศในร้านเนาะ ขนมก็ลง <laughs> ขนมก็ลงใหม่ทุกอย่างเลยจ้ะ เอาอะไรจ๊ะ สั่งเลยค่ะ ขนมก็ลงใหม่ทุกอย่างเลย เป็นชั้นขนม นะจ๊ะ ว่าไง ก็จะเติมเต็มไป เอาอะไรคะสั่งเลยจ้ะ
ห้าสิบบาทเติมเท่าไหร่ครับ
จ้ะ กาแฟ สต็อกฝั่งนี้ก็เริ่มที่จะเรียบร้อยนะจ๊ะ แล้วก็มาดูฝั่งนี้ เป็นบริเวณ สิ่งก่อสร้างพวก อะไรเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะของลุงมนเนาะแล้วก็จะมีสต็อกฝั่งโน้น นี่จ้ะ ก็จะขายเป็น ประมาณนี้เนาะ น็อตเนิร์ดนี่ก็ทำความสะอาดยังไม่ทันเสร็จเลยจ้ะเพราะว่าของเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น พวกน้ำมันทาเหล็กเนาะ แล้วก็เป็นมือจับกลอนประตูแล้วเราก็จะเขียนไว้จ้ะเป็นเชือก แยกหมวดหมู่เลยจ้ะเพื่อให้ลูกค้าได้มาเลือกสรร ฝั่งนี้ก็จะเป็นประเภท หอยเป็นพวก อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเนาะ เนี่ยจ้ะ ก็ทำสต็อกลุงมนก็ทำชั้นทำสต็อก สินค้า ทำกันสองคนจ้ะ ทำสองคนตั้งแต่เช้ายันค่ำเลย ที่นี่เหลือเคลียร์สต็อกฝั่งนี้นะจ๊ะเนาะ นี่คือเป็นร้านชำที่ ในหมู่บ้าน เราก็ลงสินค้าทุกอย่างนะจ๊ะช่วงแรกๆนี่คือ เรายังไม่ทันรู้จักหรอกว่าเราจะขายอะไรได้ เราต้องจึงได้ได้ลงทุกอย่าง ที่นี่พอเราลงทุกอย่างแล้ว ทิศทางการค้าขายเราก็รู้แล้วนะว่า ลูกค้าต้องการสินค้าแบบไหนเนาะจ๊ะ เราก็มาเคลียร์สต็อกเก่ามาดิ ตัวไหนที่มันขายยากขายไม่ได้ เราจะต้องออกไปเซลล์ก่อนข้างหน้า เราต้องออกไปเซลล์ก่อนข้างหน้าเลยนะจ๊ะเพื่อที่จะ บางตัวนี่ขาดยอมขาดทุนเลยเพราะว่าบางมันจะหมดอายุ บางตัวก็ขายเท่าทุนนะจ๊ะ นี่บริเวณหน้าบ้านเรา ลุงมนก็เทพื้นปูนเลยยังไม่ทันได้เก็บ อุปกรณ์ นี่นะจ๊ะ ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ไปบางส่วนแล้วจ้ะแต่ว่ายังไม่ทันได้ ตัดบริเวณด้านบนเนาะ นี่ บริเวณด้านข้างของเรานั่นเอง ในสวนก็ร่มรื่นจ้าพี่น้อง ต้น ขี้เหล็กก็กำลังงามจ้ะ เดี๋ยวพาเดินดูด้านหน้าจากนิดนึง ไม่ได้อัดวิดีโอหลายวัน ก็เลย พามาชมสวนเมื่อคืนฝนตกจ้าก็มีความอุดมสมบูรณ์ของ หญ้าเกิดขึ้นมากมาย เขียวชอุ่มเลยจ้ะ ตรงนี้ก็จะต้นไม้ก็สดชื่น นี่บ้านของเรานะจ๊ะ ลงมือทำโดยน้ำพักน้ำแรงของลุงมน นี่ บ้านของเรานะจ๊ะในการทำบ้านให้มันน่าอยู่สะอาดสะอาดนะจ๊ะ นี่บริเวณหน้าบ้านของเราในการค้าขายจ้ะทุกวัน จะทำประมาณนี้ เนี่ยจ้ะ เราจะต้องทำบ้านเรือนให้สะอาด มันก็จะหนาซื่อเนาะ มองเห็นภูเขาจ้าภูเขาอยู่ไม่ไกลจากบ้าน <laughs> วันนี้มองเห็นภูเขาชัดเจนเลยจ้ะ บริเวณหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสินค้าเซลล์จ้ะ ลดลังสต็อก ขนมขนมลงมาใหม่เพียบเลยจ้ะวันนี้ ลุงมนก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ บริเวณโซน ร้านค้าของเรานะจ๊ะ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องบ้านสวนลุงมนมากๆนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า